มืดเด้อ
บ้านนาสปราบานทุ่งสาวน้อยบ้านนาสปราบานทุ่งสวมใจผ้าถุง พังเพลงลูกทุ่งไทย ฉันอยู่กับคนกับไทยลมดีๆอยู่กับนาทีบ้านริมฝั่งคลองอยู่กันพร้อมหน้าเครือญาติพี่น้องแสงสีไม่ต้องบดบังน้ำใจ สวยแบบไทยๆและชาวไร่ชาวนาเพราะคนเป็นนาฉันจึงหน้าใส มะขามมะกรูดขัดผิวพรรณเข้าไปขมิ้นฉันไงฟอกให้ผิวเนียน หามาก็ได้ล่าง เนี่ยมันออกหลายๆฮอดขี้การล่าง กล่าวสวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้อง มาจ้ามาล่างเฮ็ดน้ำกันนะคะ โอ้ยล่างพี่ออก ว่าเสียตีนจุ่มด้วย โอ้ยยันพี่น้องว่าล่างเฮ็ดอัน คาตีน มามาจ้าสวัสดีค่ะ อยู่กับท้องไร่ท้องนาแบบนี้แหละ นางวันน่ะเป็นประสาทผี ผีเฮ็ดเข่า ผีเฮ็ดเข่าสิง มาผัดว่า สวนน้องทามไปเดี๋ยวนี้ เขาป่า เฮาแซ่น้ำมันก็เปื่อยดีล่ะ มามาพยาพี่น้อง มันเริ่มถึกแล้วเดี๋ยวนะ โลละแสนสิบโลละแสนเศร้า โพดว่าเฮ็ดปวกออก มันออกทั่วที่พี่น้องเอ้ย คันมันได้ออกแล้วกะ ไปเก็บกับบริไกดอกแถวหัวเทียงนี่ลงไปนี่ ก็ขึ้นมา ทั้งบรรยากาศก็เขียดห้องด้วยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนากบเขียดห้องเอฟอัพเอฟอัพ อย่ารำคาญกบเขียดห้องด้วยพี่น้อง โอ้ย ล่างเพลียเพื่อสิแล้ว กันหามาหลาย แห้ง ขาดล่าง ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องเอนะจ๊ะหลังเอื้อยใหญ่นะจ๊ะ เพิ่นเพิ่นให้นางไปยืดผม เพิ่นให้นางไปยืดผมเห็นนางหัวหยุ่งดูว่าจ๊ะเออมีที่หัวหยุ่งก็คือว่าแหละพี่น้องตื่นมามันก็เข้าป่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เด้มันมันบ่คืออยู่ในเมืองเอื้อย สิปล่อยผมแต่งตัวเนาะตลอดจังซี่นะมัน เฮาเข้าป่าหาเฮ็ดนู่นนี่นั่นแล้ว มันปล่อยผมบ่ได้เอื้อยพุ่นละเด้อจ้า ถ้าพ้นเช้าพ้นหยุดก่อน <laughs> นางจะสิไปยืดอืมเลยเพิ่นให้ตังมาครับยืดผมหน่อยอำมาลา กับมืออื่นเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้อง โอ้ย <laughs> ถ้าว่าพี่ตัวถือ มืออื่นเด้อเอ้ยจะเอาเงินไปถวายวัด ให้เอื้อย ถวายว่าเอื้อยแล้วอ่ะให้ไปถวายวัดที่อันอำมาลาไปบวชนะพี่น้องเพราะวัดที่นั่นเพิ่นกำลังก่อสร้างนะจ๊ะ โอ้ยมันล่างที่ละดอกยามได้ที่แล้วดิ ล่างจำหนึ่งเขาก็ขึ้นไปล่างอยู่เท่าอีก นางวันก็ไปหาให้เขาป่าอีกแล้วดิ ค่ำมืดปานยังเขาป่าอยู่ ผีเห็ดเขาสิง ที่มาล่างมากันก่อนนี่ โอ้ยมันสิบ่คำมืดปืดตาผมบ่ได้พี่น้องว่าสิแล้วนี่ ฮะ ที่นางขูดอยู่ไม่เทนหุ่งกับเพื่อนบ่นี่ ยังอยู่กลางไห้กลางทุ่งอยู่นี่ ยังอยู่เทียงเทิงพี่พี่น้องเอ้ย เขาเมื่อบนแหละ เดี๋ยวจะบอกมีมั้งอยู่หั่น จากนั้นก็บุญบ้านอีบกี้มือพี่น้อง อีบกี้มือบุญบ้านนาง บุญสุดบ้านนะจ๊ะ นี่ มันนี่ก็บุญบ้านนะครับ เรื่องของเรื่องใช่ไหม จะน้อยหลายคนก็สิว่าอ่ะ ทำไมเบไปล้างที่บ้านคือมาล้างอยู่ให้นะจ้า ลอง นั่งล้าง อยากล้างอยู่กลางทุ่งนี่ล่ะ ทางเสียงกบเสียงเขียดห้องไปนำ สุ สุเบื่ออ้ายนั่งเบิ่งกับคิดสวานนั่งอยู่กลางทุ่งล้างเฮ็ดทำนางเลยจ้า มาเด้อเอ้ยดวงจันทร์มาล้างซอยนะจ้า เฮ็ดคำน้ำหมากนางวันเอาด้วยนี่ เถาเนี่ยเอา กินบ่แค่กี่เทื่อแล้วก็เบื่อพี่น้องเอ้ย มากอยากแต่มันยามมันออกไปใหม่แหละ น้อยหามาแล้วก็คานล่าง ก็ใส่ตู้ ล่างแล้วก็หนึ่งใส่ตู้ ใส่ตู้กับถ้าแช่โดนก็ยากอยู่เด้ มันเป็นคล้ายๆขี้ข้าวดอก มันไม่อร่อยอ่ะ มันเหมือนเราดองเนาะ ถ้าเราดองใส่ขวดนะมันโอเคอยู่ ยีรุ่นว่าพ่อใหญ่เหลือมื้อเช้าไปตั้งแต่ตีสี่ ไปเก็บเห็ด เห็นเห็ดไว้เพราะว่าบ่เก็บ มันยังน้อยนะ มันยังดอกน้อย โอ้ยล่างเพียงเพื่อสิได้แต่ละดอกแต่ละดอกแต่ละดอกนี่ จุ่มงามงามงาม นี่แกงทำนี่พี่น้อง มันจะแซ่บ มันบ่คือ มันก็แล้วแต่คนมักเนาะแต่บางบางคนก็สิมักแบบจุ่มๆนิดหน่อยนั่นนี่ แต่นางมักแบบทึกกรุบ มันแกงแล้วแซ่บ มันหวาน ผู้ใดจะเพิ่นไปนะขี่รถไป กับน้ำท่ามผู้ ขี่รถไปหาเห็ดขาดย่างว่าซั่น ได้บ่ชัว ได้เยอะ มันล่างมันล่าง ขึ้นแล้วขึ้นแล้วมาโลดขึ้นแล้ว เอาซาเล้งขึ้น มีนั่งต้มมาม่าอยู่พู แค่นอนถ้าได้ขึ้น ถ้าอัดก็คืน
เอาท่านถ้าขึ้นพร้อมเอ้ย
มันผิดก่อน แหล่เมื่อ
ว้าวขนาด
โอ้ยเปิดทีล่างแหล่มันสู้ที่จะดอกขึ้น
เอาขลุ่นขลุ่นเอาเลย บ่ได้พ่อ นี่หันมายังสองดอก
ไปเก็บก็ไปเก็บผักกันเถอะนะ
ใส่โบบ่อนอีมวยพุ่น นี่
ไปเพาะ
มันเป็นเป็ดนะ
ไปลำเขาบ่ โอ้ยพี่น้องงามกว่าเถอะ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นน่ะบ่ได้เคลียร์เฮาก็เลยอยากไปเบิ่ง
<laughs> จะเพิ่นเก็บบ่ขี้อะ
บัดไปแล้วมันบ่ได้เป็นตะเคียดอกมันหัวโพนหน่วยเดียวโคโลอยู่กลางไร่นาผู้เอ้ย
เออมันมันแจ้ง
อืมในข้างถาด ไปหาแต่เห็ดแคลเซียมด้วยพวกนี้ <laughs> อุ้ยสบายดี
แถวแถวธาตุใช่
ถาดพ่อใหญ่อันนั้นดี ขึ้นดอกเขาสิว่าลงมาอยาก
โอ้ลงไปโลด
เขาจะว่า
ล่างเฮ็ดซื่อๆเฮ้ย
เอาบ่ได้เอาเห็ดไปกินเขาวะ ในถาดพ่อใหญ่พ่อใหญ่เป็นวันโท
ธาตุเป็นไงเป็นคนทอง
สมมุติว่าในอันทางหน้าเป็นทามอนอันนี้แต่มันบ่แม่น ทางข้างที่จะย่างขึ้นเด้ มีถาดค่ะ ตอนนั้นซุมเฮาบ่ได้ออกไปเบิ่ง แต่ที่มีคนหามั้งมีแต่หมาเต็มแถวทาง <laughs> ผู้เจ้าเขาเก็บเห็ดบ่จักหยังวะ
เอามันก็เปลี่ยนแท้ๆเนาะมันก็ออกเนาะ
อืมเป็นแปลนน่ะ
มันออกทั่วที่
โพนปวกให้แซมไปออกจนเบิดสั่งวะ
เนาะ
ไม่หนีเขาไปเบิ่งแล้วบ่ ไปส่องอีกก่อนเด้อ หักบ่มานได้ตอนแรงเนี่ยมีแต่ไปส่องแปดสิบบ่เลยบ่มาน
พี่ พี่เฮ็ดจริงเนี่ยอยู่บ่เป็น
บ่ได้อยู่บ่ได้เศร้า
มื้อเช้านี่ก็บ่แม่นจักรอบแล้วมีนะ
อันนี้รอบที่สองที่เขามากับเจ้านะ รอบแรกนะไปตั้งแต่ตื่นตีสี่บ่ไปหาโมงไปหาเยี่ยงทางที่ปราสาทจึงหลอกงูมาจะมาเก็บเพชรไปหา ไปกับอีแม่น่ะก็พ่ออยู่พ่อได้แก่ แล้วแยกจ้ะ มื้ออื่นจะสิไปเลาะทางใดอีกแล้ว
มื้ออื่นไปทางใดดีจ้ะ
เลาะทางหัวเทียงนี่เลยหมู่ถ้าได้ออกตอนนี้
ให้มันเลาะมองเก้าเลยพี่น้องเอ้ยมองหัวเทียง อย่าเพิ่มเบื่อเด้อพี่น้องเอ้ยช่วงเก็บเห็ดกับสิท่าจะเฮ็ดนี่แหละ แกงก็ไม่แกงแล้วเมื่อรอบสองรอบแล้ว แม่นบ่ บ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเฮ็ดพอก่อน มันออกกะออกแถวข้างหน้านี่แหละแถวข้างหน้าแถวข้างหน้าข้างอ่ะ เก็บใส่กระโจยนั่น
เฮ็ดการเฮ็ดย่างไปเขาคันนาก็เฮ็ด
กระพ้นมันเพิ่งหยุดตก
มาเบิ่งแหน่สิบ่ให้ข่อยฮ้องจังใด
มันร้อนอยู่บ่
เบิ่งตั้งแต่ผู้มาเอื้อยเฮ็ดน่ะจะเบิ่งพี่พี่
นิสัยอีหยังจังใด
นี่เฮ็ดนี่เอื้อยนี่จะเบิ่งผู้
โอ้ย
ผู้
นี่พี่น้องเบิ่งด้วยตาเปล่าบ่เห็นนะจ๊ะ
พี่เบิ่ง
ต้องใส่ตาทิพย์
พี่พี่มาไงเออนั่นแหละแม่นแม่นแม่นอุ้ยนี่นี่นี่
นี่นี่นี่ มันแม่นเลยนี่
นี่
นะอู้ดอกใหญ่ดอกใหญ่
อืมมันหมุนไปเลยมั้ยไง
นี่
นั่นแหละ
นี่อ่อนๆอยู่นี่
เอา
อ่อนๆเนาะ
เบิ่งแน่พี่ป้าข้าเจ้าเห็นโพนี่เจ้าสิกรีดแตก
ปู โอ้ย
นี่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 
ของปูยามอยู่แถวนี้
เก็บก่อนนี่ นี่นี่เก็บไหมนะ เก็บเห็ดเด้อจ้า รถม่วนเด้ มีแต่เห็ดพี่พี่เอ้ยพี่พี่มาเก็บนี่อู้หู นี่ เบิ่งเบิ่งมันเป็นโพนอยู่นี่ทุกคนมาดูนี่ เห็นไหม โพนเห็ดพอปาดเดือสินับสอง สาม สี่ห้าหกนี่
มันออกเทขนาน
เจ็ดแปดแปดเก้าสิบหน่วยเอ้ยบ่อนเดียว
เกือบพอแก่เนาะ
ปาดนี่เบิ่งสิบเอ็ดพี่พี่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวพี่พี่พี่ปาด
นี่นี่นี่ ปัดเบิ้งเก็บไปเก็บมาปัดแห้งออกไปออกไป
สิบสามสิบสี่ปาดหลายเฮงกำลังสิไปเบิ่งเห็ดปวกเลยนี่ สิบหก กระจก ข่อยน่ะ <coughs> คันเห็ดปวกเบิดนาวอยากไปเลาะแยงอยู่เห็ดพอนะ อยากเอามาต้มมันใส่ตู้ไว้ บ่อยากกินนะอยากหาบ่อยาก
โอ้ยนี่จู
บ่อยากล้างน้ำ
มันทันได้แตะเครื่องกับปานนั้น
พี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ นี่นี่ นี่ อุ้ยนี่พี่ ม่วนเด้
แตะเครื่อง ของมันผลมันเพิ่งตกหยุดแล้วมัน มันพู
มันอยากเป็นแปดเออ พี่
พวกนี้ชุดร้อนอยู่โอ้ยได้พ่อแกง
ปาดเบิ่งได้หมู่เดียว
หมูเดียวนี่พ่อแกง
พี่ เดี๋ยวสิไปเบิ่ง หลายเฮงเออขวดเอาพี่พี่พี่ เบิ่งและบ่ นั่งไปหักแน่ พี่พี่อุ้ยมันออกยับไปทั่วที่เดี๋ยวย่านแต่เหิบมันลืบคันก็ได้บ่เห็นหากมันน่ะแม่นบ่เห็น เบิดละมา พี่อุ้ย
พูด
พี่ มันยับลงมาพี่เอ้ย
ชูหมองของกูที่ล่อพี่
หาไปออกทั่วทีบเลย ปูย่ามันไม่ใช่มันออกนะพี่เอ้ยบนเจ้าอันคาตั้งกล้องเจ้า เป็นโพนเป็นโพนอยู่ทุกคนเอ้ย <laughs> บ่ได้หลอกลวงเด้อคือเรื่องจริง พี่ คันปู่ย่ามันอยู่ในไซน่ะไปแย่งรถอ่ะ ฝนตกมันกำลังออก
เดี๋ยวพ่อแก่งนะหมู่เดียวพี่น้องเอ้ย
โพดว่าเฮ็ดพอเบิ่งเก็บหมู่เดียวทุกคน
บุญให้ดอกน้อยมันอยู่ที่นี่
เต็มกระโจยอันเนี้ย อันนี้มันแกงใส่กระตากระตาแบบนี้อ่ะถือมือก่อนไปหาส่องมืออีกก่อน
โอ้เดี๋ยวพ่อแก่งพี่น้อง
อ่ะจะแม่นม่วน หาติ หนึ่งสองหนึ่ง
โอ้ย ไถ เอาลงน้ำแล้วมันจมในเห็ดพร้อมบริฟูเลยนี่ พ่ออีกเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเอาไปให้ ฝนมันพึ่งอันนี้เด้ ฝนพึ่งเช้าตก พูดแถวทุ่งแถวนั่งอ่ะบุหลาย เพิ่มล่ามย้ามาคำเลย ฮะ โอ้ยล่างมาแล้วดอกเรื่องไปก็ดีดอก ไปแค่ <laughs> สิใช่ยังใช่ตองจุย กลับมาอีกรอบสองหน่อย เกิดกูไม่ได้ใส่ น้ำพี่หมอบกระไร
เพราะมันแย่งอยู่แต่พี่เจ้า มันขาวอะไรเลยฝนส่องมา
ใครฝนตกแห้งๆนะ
เบิ่งแน่ภูเขาหุ่งอยู่นี่
ขาวหุ่งอยู่พี่น้อง
พี่พี่
เอาเห็ดกระจุย
พี่
นี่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 
สิบวยห้องเลยผู้ พี่
นี่
พี่
อืม
ผู้นี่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 
อืม นี่
พี่
นี่
ปาดผักหอกปะ เก็บยันแจ้งคนละมือ
เก็บเก็บจนไม่เห็นหุ่งเห็นเนื่องไปแล้วพี่น้องเอ้ย เขาหมองปูหญ้ามันหมองมันเคยออกนี่ปูหญ้ามันนี่
เออมันอันนั้นนะใช่ไหมมันออกหลุด
นี่แล้วมันออก
เข้าจนเมื่อเบิดซุเมา
อืม
คักเนาะ
มันก็แซ่บอยู่ได้พี่น้องแค่มันประกอบก็เห็ดพอหนังแค่นั้นเอง
ถ้ามันอ่อนก็พอกินอยู่ เสียงหมาเขาคบกันสนั่นเขาหลบ
ถุงมือก็ไม่ได้ใส่
เอ้า <laughs> นิ้วเราอยู่ ไปแข่งใส่กระตามจังหลังไง
เนาะ
เออใส่กระตามไม่ไผ่ เอาพอจะพอทำบุญจงเป็นพลเป็นพล
เก็บเดียว
คักตัวนะโพนทางนั้นนำได้ค่ะ คันมีอันซื้อเอามาในชนะมันออก เบิดแหละ ยังอยู่นะหักบ่เห็นมันเออพี่พี่พี่ คันมันบุฟูขาวๆเหอะมันลึบมันกับบ่เห็นนะเนาะ อันนี้บังเอิญพ่นลง มาพี่ไง
ข้ามือติดตายเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ดอกหมากแมงป้าเบิ่งตีผู้ ผู้ นี่ โอ้ย มันหลอกลวงฉันเหรอ นุ่นจุปุแต่ว่าพอสองดอกอ้าวมาไผไห้วะ
บักกาแฟจาก
ปากกาแฟบ่ได้มา มีแต่อีอ้วนเลยอยู่ พี่ พี่พี่ป้าดมึงได้เป็นโพนจุกูจิกิอยู่นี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 ่ นั่นนี่นี่นี่
นี่เนาะเอ้ย
คักอีหลี ม่วนจ้ะ มันมา
อุ้มสตันก็บริไก่ของ นี่นะนี่
ม่วนอีกแล้ว เด็กปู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 ขาวหุ่งอยู่
มันผุ พ้นห้ามมันผุ
หากมันเป็นละ
นี่เบิ่งดีๆพี่น้อง นี่ เห็นแล้วเก็บเอาเด้อเจิญไปบ้านนี่นะล่างเห็ดไปแล้ว รอบที่สองพี่น้องเอ้ย รอบที่สอง เก็บเลยอย่าเออเดี๋ยวบัตรเดี๋ยวมันจะค่ำเลย ไปซ้อมกระโจย ไปซ้อมกระโจยเห็ด โอ้ยล่างไปแล้วดอกพี่น้องเอ้ย ทำมืดอยู่นี่แหละ หาน้ำกันก็สิแบ่งกันบัดนี้ นางน่ะสิเอาเฮ็ดแลปวก เฮ็ดพอให้นางไป <laughs> แค่นั้นนี่เนาะลงไปนี่นี่ สำหรับนี้เนี่ยพี่น้องจ๋ามานี่ลาพาจากกดจ้าก่อนขอบคุณทุกเมนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณหลายๆเลย สุขุสุคนนะจ้าสบายดีเจ้า จะตกบรรยากาศโคตรดีสุดๆ ทั้งนี้สอนแย้ง สอนห่วง